สวัสดีค่ะสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ บ่ายวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็จะ มาดัดกิ่งไกรนะคะ กิ่งไกรเกาะหินให้เข้ารูปทรงนะคะ เชิญท่านนายกเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะมาดูทีมงานสาวๆบางกอก สองท่านนะครับ จะมาดัด ต้นไกรเกาะหินนะครับ ตอนแรกนี่ชื่อคอนนะครับ มือกล้องด้วยนะครับ ก็จะให้มาดัด ฝึกมานานนะคนหนึ่งก็ตุ๋ยนะครับ ก็จะมีสาวๆอยู่ประมาณสัก4คนนะมียงมี นายอีกท่านหนึ่งนะครับ ยังไม่กลับจากสงกรานต์เลยนะตัวอาจารย์หลอดตอนนี้กำลังเร่ง ตัดต้นใบพายนะครับ เพราะว่ามันยืดยาวมาเยอะแล้วนะ ก็ต้องเร่งตัดให้เข้าฟอร์มนะครับ อันนี้เป็น ไม้เกาะหินกับต้นเล็กๆนะครับ ไม้พวกนี้อายุประมาณสัก20 ปีขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่เก่ากว่านี้นะฮะประมาณสัก25 ปีได้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น2นะฮะเป็นรุ่น2นะครับ รุ่นแรกจะต้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็เก่าแก่กว่านี้นะฮะแต่วันนี้เนี่ย เราจะให้ทีมงานดัดนะครับ เป็นการฝึกทักษะ นะเพราะว่าจริงๆเขาดัดได้นะฮะเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกสื่อนะครับ นี่ก็มีความมั่นใจก็เลยให้ดัดออกสื่อนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริม ให้ผู้หญิงนะฮะ ที่เก่งๆในบ้านเราเนี่ย ได้สู่สายตานะครับเพราะบอนไซนี่ไม่ได้จำกัดเพศไม่ได้จำกัดวัยนะครับ ตากล้องก็จะตั้งอยู่คงที่นะครับ จะได้ดูแล้วไม่เวียนหัวนะถ้าเดินไปเดินมาแล้วก็ภาพก็จะกระเทือน จะกระเพื่อมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไม้ เข้าลวดไม่ดัดก็จะเป็นดูเหมือนกับมันจะไม่ได้ทรงนะฮะแต่ดัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวรูปร่างเขาก็จะตามมานะครับ รูปทรงก็จะ ดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วการดัดไม้เนี่ย เวลาเราดัดแล้วความเอี้ยว นะของ รายลวดเนี่ยที่เราบังคับกิ่งเนี่ยเวลาเรามองตรงๆต้องเห็นนะครับ นะต้องมองต้องดัดให้เอี้ยวนะฮะแล้วก็ระยะ ความห่างนะฮะการชั้นพุ่มอะไรต่างๆเนี่ย มันต้องได้กันพอดีนะครับ ไม่งั้นเกิดภาพความสวยงาม แล้วก็ ต้นไกรนะถ้ามันออกเขียวแบบนี้ เดี๋ยวจะให้หลังจากดัดเสร็จแล้วก็มาจี้ให้ดูนะถ่ายใกล้ๆเนี่ย ถ้าออกเขียวเนี่ยครับเขียวแบบเขียวที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบผิวก็เนี่ย เป็นการดัดที่ง่ายที่สุดนะครับ ดัดแล้วกิ่งจะไม่หักไม่ดอกนะครับ ก็การดัด ไม้นะครับ อันนี้ยอดเขาอะนะฮะหลังจากที่เราแบ่งโซน คือไม้เนี่ยเวลาการดัดแล้วไม่บังไม่ไขว้กันเนี่ยมันจะมีวิธีการไปเนี่ย เรียกว่ายอดประธานมันสูงสุดนะครับแล้วก็เป็นลำกลางที่ใหญ่ นะ หลังจากที่เราตั้งยอดได้แล้วก็แบ่งเนี่ย ตรงเนี้ยซ้ายมือนี่นะครับ กิ่งทุกกิ่งเนี่ยมันต้องดัดไปทางซ้าย นะฮะจะอยู่ข้างหน้าถึงข้างหลังเนี่ยดัดไปทางซ้ายหมด ถ้าขวาเนี่ยเราก็จะดัดทางขวา นะครับ พอเราดัดแบบเนี่ยไม้ต้นแรกเนี่ย มันจะมีการแบ่งซ้ายและขวามันจะเป็นพุ่ม นะครับ นี่คือการแบ่งง่ายๆนะการทำให้ไม้เราเนี่ยเวลาเราดัดแล้ว กิ่งมันจะไม่ย้อนไปย้อนมานะครับเรียกว่าเป็นการจัดระเบียบกิ่งก่อน พอเราจัดเรียงระเบียบกิ่งได้เนี่ยเวลาเราทำจบแล้วพุ่มต่างๆเนี่ยมันจะเรียงใบกัน มันจะไม่ทับซ้อนกันนะครับทับซ้อนหมายความว่ามันไม่ไขว้ไม่เป็นรูปกากบาท อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม้เวลาท่านดัดเนี่ยมันจะแบ่งเป็น4ด้านนะครับ ไม้ที่อยู่กรณีที่อยู่กิ่งหน้าเนี่ยเราจะดัดมา หาเราตรงๆเนี่ยนะครับดัดมาเลยนะฮะสำหรับกิ่งหน้าเนี่ย ดัดให้ปลายเขาเนี่ยเหมือนกับเวลามองแล้วเขาปลายเขาทิ่มตาเราประมาณนั้นนะครับ การทำวิธีนี้เนี่ยการดัดแบบนี้นะครับมันจะช่วย ให้เวลาเรามองข้างแล้วนะครับหลังจากมันไปทางซ้ายไปทางขวา มีหน้ามีหลัง นะถ้ากิ่งมาอยู่ด้านหลัง เราก็ตัดออกหลังไปเลยเมื่อเวลามันทำจบมาแล้วเนี่ยไม้มันก็จะอิ่มสี่ด้านนะครับ มันจะมีซ้ายขวาหน้าหลัง ก็เป็นวิธีการแบ่งแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นการทำไม้ที่สนุก นะพอมันแบ่งแล้วมันตัดเอี้ยวเนี่ย ความสวยงามมันจะเกิดนะครับ มันจะทำให้ภาพที่สวยงามเกิดออกมา อันนี้ไม้ลักษณะนี้เนี่ย ต้องเรียนก่อนนะครับว่า มันเป็นไม้หลายลำ หลายลำนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความทับซ้อน นะ ไม้ลักษณะนี้เวลาดูนะครับมันต้องเห็นต้นจริงเราจะเข้าใจเลยว่า อันเนี้ยมันอยู่หน้านะมันจะมีหลัง นะฮะแล้วก็มีหลังอีกนะครับ ไม้พวกนี้เวลาสร้างมาแล้วสิ่งที่ได้คือมิติความลึกของรูปทรงไม้ นะครับแล้วเราต้องรู้จักเว้นเรียกว่าเว้นช่องนะครับเว้นช่องอันนี้เดี๋ยวต้องตัดนะครับเพื่อให้มันเห็นด้านหลัง อันนี้จะตัดไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้ทีมงานก็ตัดในระยะเนี่ยตัดยังไงให้มันดูเห็นทั้งหมด นะครับเห็นจากหน้าไปถึงหลังเลยนะครับ ตรงกลางจะดูยากแต่ไปปลายถ้าไม่ทับซ้อนเนี่ยมันจะดูง่ายนะครับจะดูง่ายขึ้น ก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะดัดไม่นานนะครับถ้าสองคนดัดเนี่ย เราต้องส่งเสริมนะครับ เราต้องส่งเสริมเนี่ยให้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ได้มีโอกาสนะฮะ แสดงฝีมือนะครับแสดงความสามารถ ตามที่ตนได้ร่ำเรียนมานะครับ เป็นการยกระดับบอนไซบ้านเราเนี่ยให้มันเทียบเท่าสากลนะฮะต่างชาตินี่ผู้หญิงทำบอนไซเก่งเยอะแยะนะครับ แล้วก็เก่งมากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบอนไซเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องผู้ชายทำอย่างเดียวนะผู้หญิงก็ทำดีนะครับรูปทรงต่างๆก็สวยงาม ระดับแต่ก็จะมีการตัดทดครั้งนะครับว่าระยะร่นขนาดไหนเนี่ย มันความสูงจะต้องเท่าไหร่นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับอย่างเงี้ยเวลาเราตัดนะถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันจะทับกัน นะแล้วก็ไม้เนี่ยเวลายิ่งใบออกแล้วนะครับมันจะซ้อนกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตัดต้องเบรกสั้นนะครับเบรกสั้น นะ การทดเนี่ยมันมีส่วนสำคัญ ของรูปทรงด้วยนะครับเราทำไม้เนี่ย ควรจะไม่เหมือนกับลักษณะไม้ในแต่ละต้นนะมาอยู่ตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เขาบังทับกันเยอะจนเกินไปนะครับมันจะ พอเวลามันแตกใบมาแล้วเนี่ยมันจะแน่นไปทั้งต้นนะฮะ แล้วเนี่ยเวลาดัดแล้วเราก็ต้องมาคัดระยะของพุ่มเขาอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นขาวเก็บให้ดูนะครับ
เรื่องใหญ่
เวลาถ้าอย่างนี้จะดูยากนะครับแต่ผมจะบังให้ดูอันนี้เป็นยอดเขาอะนะอันนี้เป็นยอด พอบังแล้วก็จะดูรู้เรื่องขึ้นนะครับ ดำไปหน่อยครับแผ่นนี้ อันนี้เป็นยอดเขานะครับแล้วเนี่ย เวลาเราดัดไม้นะครับเวลาดัดอันนี้เป็นยอดเขา
โอ้ย FC ไปไหนหมด
เนี่ยเราต้องตัดทดนะครับเราต้องตัดทด ตัดให้เข้ารูปร่างแบบนี้นะครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะต้องมีรายละเอียดอนาคตออกมานะครับอันนี้เราเป็นการตั้งเมนหลักไว้ก่อนนะเป็นการตั้งเมนหลักเอาไว้ก่อน แล้วก็ที่ท่านเห็นเป็นใบๆเนี่ยนี่คือตำแหน่งที่จะแตกในอนาคตนะครับออกมานะ เวลาแตกออกมาเนี่ยเราจะดึงออกมานะครับเป็นกิ่งย่อยออกมาครั้งหนึ่งอันนี้เป็นการตั้งเมนโครงสร้าง เพื่อการทำพุ่มฟอร์มขึ้นมานะครับ พอเรายกออกเนี่ยมันจะดูยากแล้วเนื่องจากว่ามันภาพซ้อนเยอะเดี๋ยว มา บังฝั่งนี้ บังด้านนี้ นะครับ นี่อย่างกรณีนี้นะครับเรา ก็ต้องขยับเขาออกมาแล้วก็ตัดสั้นนะครับ คือการสร้างฟอร์มไม้แบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าเราระดับเดียวกันมันมองไม่เห็น แล้วต้องใช้การยกเอาแล้วก็ยอดเนี่ยนะครับให้ตีมาทางด้านนี้ ช่องนี้นะครับเห็นไหมว่าช่องนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีเนี่ย มันจะโล่งนะครับเราต้องยกขึ้นมานะฮะยก วิธีการเนี่ยทำไม้ ไม่จำเป็นต้องเป็นกฎตายตัวนะครับ ถ้าปกติเนี่ยพอเราถูกสอนมาคือมาต้องดัดออกเฉยๆ ดัดแป้งหลังเนี่ยอันนี้พอมันดัดแล้วเนี่ยมันค่อนข้างโล่งเรายกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็บิดครับ และเป็นการเรียงชั้นนะฮะเรียงชั้นจากข้างบนเนี่ยลงมาเรื่อยๆเพื่อปิดในช่องแต่ละช่องนะครับ อย่าให้เขา มองทะลุไปนะครับไม้มันจะขาดความลึกทันที นี่ก็ต้องตัดทดสั้นลงนะครับ ถ้ากิ่งเยอะเราจะตัดออก เพราะเนี่ยเราต้องตัดเรียกว่าตัดให้มันมีช่องอากาศไว้นะครับอย่าให้เขาทึบจนเกินไปนะ
คุณบาโวสวัสดีท่านนายก
ชินดาวครับ
สวัสดีท่านนายกบอนไซไทย
สวัสดีครับ คุณบาโวเลย
ค่ะ
โอ้
ไม่หนูเปเอา
อ๋อโอเคสวัสดีครับ การเดินนี่ถ้าจำไม่ผิดเวียดนามแปลว่าขอบคุณครับ ครับเราก็จะทำ สไตล์แบบนี้นะครับ คือทำให้มันชัดเจนให้มันโปร่ง ให้เขาดูระยะช่องไฟสำคัญนะครับ ตัด พอเวลามันบังแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยงามนะฮะงั้นเนี่ยเวลาเราเลือกตำแหน่งใบแล้วมันต้องเห็นช่องนะครับแล้วก็ ลักษณะนี้ไม่ต้องทำพุ่มแน่นแบบปิดทั้งหมดนะ ถ้าเราทำแบบพุ่มแน่นเนี่ยอันนี้มันทำง่ายนะถ้าจะเอาไม้แน่นเนี่ยเราก็เพียงแต่ว่าพลิกกิ่งมาแล้วก็ทำฟอร์มใบแน่นๆนะ อันนี้ก็สวยแบบจะไม่เห็นโครงสร้าง แล้วว่าไม้เนี่ยเมื่อทำลีลาแล้วควรจะต้องเห็น วิธีการดัดเนี่ยนะครับมันต้องดัด ความเอี้ยวมันสำคัญเนี่ยนะครับความเอี้ยวมันสำคัญมันจะช่วยทำไม้ให้น่าดูยิ่งขึ้นนะครับ ไปด้าน ก็
คุณชูเกียรติสวัสดีครับท่านนายกและทีมงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะคุณชูเกียรติคุณบราโวนะคะ เช่นเคยนะคะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ตัดดีนะครับ สาวบางกอกตัดได้ ชำนาญแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะครับ
FC เห็นเป็นยังไงคะสาวบางกอกดัดเองพอได้ไหมคะ ถ้าได้ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ครับเราดัดแล้วเราต้องมาทดนะครับว่าทดให้เปิดให้เห็นช่องนะถ้าเราไม่ทดเนี่ย ไม้เขาก็จะ บังกันนะครับมันจะทำให้ความสวยงามมันลดน้อยลง
สาวบางกอกดัดเองนะคะ แต่ ท่านนายกโยกให้ค่ะ
คือมาทดเฉยๆนะครับมาทดให้นะฮะ ครับเราก็ต้องทดนะทดตามเนื่องจากว่าไกรเนี่ยใบค่อนข้างยาวนะครับ แต่พอเลี้ยงไปนานๆเข้าเนี่ยใบจะเล็กลงนะฮะใบจะเล็กลงนะครับ
ตัดพอได้นะคะ แต่ทดระยะยังไม่ได้นะคะยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าทดประมาณไหนได้นะคะ ต้องเรียนรู้อีกนะคะ คุณเกตณรงค์สวัสดีค่ะ ท่านนายก
สวัสดีครับคุณเกียรติณรงค์
และทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเกตณรงค์นะคะ สวัสดี FC บางกอกทุกท่านนะคะ
ครับไม้แนวนี้นะครับอาจจะท่านอาจจะไม่ชินตานะครับเพราะว่า ตลอดระยะเวลาบ้านเรา ประมาณตั้ง40 ปีที่เราได้บอนไซเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเล่นไม้หน้าปิดไม้หน้าปิดหมายถึงไม้ที่ เป็นพุ่มนะเป็นพุ่มแน่นๆนะครับไม้แบบนั้นถ่ายรูปขึ้นนะ ถ่ายรูปคือมันจะเห็นเป็นว่าใบเนี่ยเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเลยนะครับแต่ว่าช่องไฟไม่ค่อยมีนะเพราะว่าเน้นความแน่น ของใบมากกว่าเน้นโครงสร้าง นั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้กันมานะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกทั้งหมดที่ทำเนี่ยถ้าได้ติดตามทางโซเชียลเขาพยายามทำไม้ให้โปร่งขึ้น ให้เห็นโครงสร้างมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ไม้ทั้งหมดเนี่ยความสวยงามมันคือรูปร่างของต้นไม้หมายถึง ราก ลำต้น เมน กิ่งเล็กกิ่งน้อยและกิ่งย่อยกิ่งหลักเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าต้องใช้ความพยายามในการเลี้ยงเขา แล้วก็ใช้เวลาที่ยาวนานมากนะครับ แต่ส่วนใบเนี่ย มันก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะแต่มันใช้เวลาไม่มากเหมือนกับ พวกโครงสร้างหลัก นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องโชว์ คือโครงสร้างหลักที่เราสร้างมา ประกอบกับตำแหน่งใบที่เราวางตำแหน่งให้ถูกต้องเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยทำให้องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยดูสวยงาม นะครับ แล้วใบเนี่ยไม่เกิน3ปีไม้มันจะจบสมบูรณ์นะครับ แต่ที่ว่า20กว่าปีเนี่ยที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้20กว่าปีนะ เลี้ยงประมาณบางต้นเนี่ยเท่าขวด เท่านิ้วโป้งนะครับบางต้นจะเท่ากับขวดเครื่องดื่ม นะ ตอนไปเอามาใหม่ๆเนี่ย ก็เขาก็แปลกใจว่า เมื่อไหร่จะได้ดูนะฮะเมื่อไหร่จะได้ดู นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็โตเห็นแล้วนะครับว่าทุกอย่างมันเติบโตได้แต่ต้องใช้เวลาบอนไซคือไม้ต้องใช้เวลานะครับ ก็ถ้าเป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ไม้สุดท้าย ไม้ต้นขนาดนี้ผมเชื่อว่าถ้าลงดินไล่กันทันนะสามารถไล่กันทันได้ เรื่องความใหญ่ความอะไรเนี่ยถ้าเรียกดีๆนะครับ อาจจะอีกสัก15 ปีเลยเนี่ยไล่มันจะใหญ่เท่ากัน นะถ้าไม่ขุดขึ้นมาก่อนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไล่ไม่ทันคืออายุไม้ นะครับอายุไม้ไล่กันไม่ทันนะครับเพราะเนี่ย ไม้เนี่ยยิ่งเก่ายิ่งทรงคุณค่าแต่หมายความว่าไม้จะต้องสวยงามด้วยนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะรอบด้าน ดัดเก่งนะครับสาวๆ
ขอบคุณค่ะ
ใช้เวลายาวนานนะครับกว่าจะเลี้ยงได้ใหญ่ขนาดนี้20 กว่าปีนะครับ อันนี้เป็นไม้รุ่น2นะรุ่นแรกเราจะถ่ายให้ดูนะครับ
เดี๋ยวขอดูข้างหลังก่อน ดูรากข้างหลังก่อน ให้ดูรากข้างหลังนะคะ
อันนี้เป็นด้านหลังนะ ด้านหลังท่านจะดูแน่นมากนะครับตอนนี้จะดูสวยนะเพราะว่าใบยังไม่มาเต็มโปร่งนะครับแต่ถ้าใบมาแล้วเนี่ยดูข้างหน้าจะสวยกว่า มันจะได้ความลึกนะครับ
อีกรอบหนึ่ง สวย ขออีกรอบ
เอาแถมสองไปเลย
เฮ็ดเองสวยเองนี่ล่ะ ทำเองสวยเอง วันนี้ FC ไปไหนหมดเนาะ ไปเที่ยวสงกรานต์ยังไม่กลับกันเหรอคะ เข้าชมน้อยมากเลย
ครับยังเคลียร์อยู่นะครับ
ต้นไหนคะ ดูต้นนู้นเหรอ
ได้ไปดูไม้ที่เก่าๆนะครับ ต้นนี้เนี่ยครับต้นนี้ต้องเรียนก่อนนะครับว่า
ยังไม่ได้ดัด
ผมจำได้แล้วเพราะผมก็นึกตั้งนานนะครับว่าผมมาจากไหนนะ อันนี้เป็นไม้ที่ นำมาจาก นครปฐมนะครับเป็นปี 40เนี่ยผมไปซื้อไม้มายกรังเลย นะครับจะติดมีอยู่2ต้นนะกับต้นหนึ่งเนี่ย ไม้ต้นนี้เนี่ยอายุผมว่าไม่ต่ำกว่า50 ปีนะครับเพราะว่า เป็นไม้เกาะหินยุคแรกๆเลยนะครับเป็นไม้เกาะยุคแรกๆเลยนะอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีนะครับเพราะว่า เจ้าของเนี่ยนะครับ เจ้าของอายุมากแล้วนะฮะเจ้าของเป็นคนที่อายุมากๆนะครับถ้าปัจจุบันอยู่เนี่ย ผมว่าสัก100 กว่าปีได้นะครับ ท่านเนี่ยไป เป็นนักสะสมไม้นะครับเป็นนักสะสมไม้นะแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่านนะครับ เป็นท่านจะสังเกตนะว่า ผิวพรรณเนี่ยเขาจะ เก่าแก่มากเลยนะครับถ้าเราดูใกล้ๆนะต้นนี้ผิวพรรณจะเก่าแก่มากเลยนะ
คือบดัดอีกเลยเด้อ
จะมีความปูดความนูนขึ้นมานะครับแล้วก็ไม้ต้นนี้ก็มีการแก้คือการตัดเมนออก
เพิ่ง 25 นาทีเอง บดัดบอก
สมัยก่อนเนี่ยจะใช้ ไม้เมนเยอะๆอันนี้ยังไม่ได้ดัดนะครับอันนี้ไม่ได้ดัดนะ เราเป็นไม้เรียกว่าไม้ดึกดำบรรพ์เนี่ยนะครับแล้วก็รากก็ใหญ่ขึ้นเยอะลำต้นก็ใหญ่นะหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยปัจจุบันเหลืออยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่หลายต้นนะที่ดัดไปแล้วก็เยอะพอสมควรนะครับ นะแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดให้ท่านได้รับชมนะครับ ถ้าไม่มีโอกาสนะแตกใบมาเราจะมาไลฟ์ให้ดูทีนะครับ ได้ดูนะไม้ที่เข้าลวด ไม้ที่เข้าลวดไปแล้ว
ยังไม่ได้ดัดนะคะ
ไม้ก็จะมี ความหลากหลายนะครับ
เข้าไว้พอดีหมดเวลายังไม่ได้ดัด
รูปทรงหลากหลาย
ก็จะ ประมาณนี้นะคะ
ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอามะสังนะครับ ไม้ที่ เริ่มมีใบมีฟอร์มแล้วนะครับ นำให้ท่านชมได้นะฮะว่าไม้ที่เราครั้งแรกที่เราตั้งโครงที่ห่างๆเนี่ย จบแล้วเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไล่ให้ดูนะครับ พร้อมกับดัดไม้ให้ดูต้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามชม ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ